ิวิตซิ่งิวิตซิ่งสำหรับใส่กับกล้องวงจรปิด12โวลต์20แอมป์อาการมันไฟบวเขา้าคลายกมาเบิง่งคลายมาเบิ่งก็เห็นนั่นทีเลยว่าฟิวขาด ฟิวคาดดำเลยฟิวคาดดำแบบนี้มอเฟียที่อยู่ทั้งถึงบนหน้าจะยังละ่ะคือซีเมนต์สดละ่ะอันนี้ก็เดาไปก่อนดอกทอดสายพัดลมออกก่อนแปวใดร์ลมมาเป่า พอฟุ้นออกพอฟุ้นลหลสะอาดขึ้นกระบาดแล้วก็สิหันเอาแผ่นออกมาเบ่งยี่บอนนี่มันไดโอดไดโอดเลียงกระเลียงกระเสียไฟจากจิปสองโวลต์เอซีเป็นชิปสองโวลต์ดีซี มันมีน็อตอยู่บนนี้อยู่บนสติกเกอร์นี่เลยออกมาละยังคาหนอ็หนอตคาน็อตจับแผ่นก็เลยดึงบออกฮหาหนาสายไฟออกก่อนคุ้งสายไฟ ก็อ,ออกมาอ,าออกมาแล้วก็เสียม,มิเตอร์มาวัดเลยวัดเบ่งว่ามันสอดจังใดมันสอดมอสเฟตแทบบ่วบัดระวังคนลบกับคนบวกของคาปาซิเตอร์ที่ว่าฟิลเตอร์ไฟสามร้อยวัดมันต้องขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างทำมันดีแบบนี้มันขึ้นสองข้าง แสดงว่ามีตุัตอดค่อยกระสงใส่มดเฟดนี่แหละชทออีทอดเอามอดเฟดออกมาทอดเอามดเฟดออกมาแล้วสีมาวาดเบิ่งอีกใหม่ถ้าหากว่ามันบุสอดกะแสดงว่ามดเฟดตัวนี้ตายแล้วซอดละลงตุกวัวใส่แล้วก็ดึงออกเลยออกมาละ วันนี้นมิเตอร์มาวัดเบิงอีกใหม่บัดเบิงว่ามันยังสอดอยู่บ่โอ้มันยังเคมิเตอร์ยังตีสูงโอ้ตีสูงทั้งสองกลัมเลยถือว่ายังสอดอยู่ค่อยกะสงสัยสงสัยไดโอดไดโอดบีนเรติฟายนี่แหละ ลองวัดเบิ้งในวงจรมังก่อนธรรมดามันต้องขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างวัดดีโอดแต่ว่านี่มันขึ้นขึ้นมั่วไปเลยพกระกาีทอดเอาดีโอดออกมาก่อนทอดออกมาวัดอยู่ข้างนอกว่ามันสอดแทบบ่ะ ทํามีดกระไซตะก,กวัวเข้าไปก่อนขั้นบดไสตะก,กวัวมันจะถอดยากมันจะดูดบ่ออกเพราะว่าตะก,กวัวเก่ามันแข็งตืมตะก,กวัวใหม่เข้าไปให้มันอ่อนให้มันให้มันห้อนดีมันเป็นซื้อน้ำความห้อนได้ดีแล้ว,ก,ก,ก,วออก็ดูดเอาตะก,กวัวออกดูดเอาตะกัวออกไปละ วันนี้ก็ทอดออกมาวัดอยู่ทางนอกมันค่อนข้างจะหอนมาวัดเบิงวัดระวังขาทั้งแคมกับขาทั้งกลางมันต้องขึ้นข้างบุข,ขึ้นข้างบุข,ขึ้นถ้ามันสดมันต้องขึ้นเมื่อกี้นี้บุข,ขึ้นบันนี้ขึ้นขึ้นไปว่าขึ้นข้างบุข,ขึ้นข้างยังอีกกล้ามหนึ่ง กัมี่ก็คือกันคำมันดีมันต้องขึ้นค้างบวขึ้นค้างอันนี้บวขึ้นขาที่สองก็บวขึ้นสลับสายมิเตอร์เบิงวัดขาแคมขึ้นมิเตอร์ก็ขึ้นสลับอีกบวขึ้นแบบนี้บวสัทแบบนี้บวชสัดแน่นอนทั้งกลางกับบวชสัท เอาแผ่นมาซอกเบิ่งใหม่ว่ามันสดตัวใดวัดเบิ่งมันบขึ้นูนย์เนาะ,ะจัดก,กันวัดเบิง่งเข็มตีขึ้นูนย์เลยค้างนี่ก็คือกันแล้วก็สิปิ้นแผ่นมาปิ้นแผ่นมาวัดเบิ่งงดีโอดวัดแบบพื้นฐานบาดีโอตว์ปะ ละวัดเบงเทลโตไดโอด,ดีมันต้องขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างไดโอดตัวนี้ขึ้นจำเลยกับข้างก็กขึ้นจำคือกันตัวนี้สอดแนนอนละสองตัวนี้สอดแนนอนละบ่ฮแมนตัวใดสอดหรือว่าอาจจะสอดเบอทั้งสองมันตอ่อมันต่อขนาดกันดดโอดสองอันนี้ ก็สีวาดขามันขึ้นทั้งสองอันแล้วก็สิวัดเบิงมาเป็นตัวใดซอดบางทีมันอาจจะซอดทั้งสองบางทีก็อาจจะซอดตัวเดียวแต่ว่าในในวงจรมันจะวัดยากเพราะวา่าไดโอดสองตัวนี้มันต่อขนานกันถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งซอดมันก็มันก็ขึ้นตีเคเมิเตอร์จะตีขึ้นเคเมิเตอร์มันจะตีขึ้นขึ้นสูง บัดเบงสายสีดำจับที่แคโทดของไดโอดสีแดงจับที่เอโนดอันที่สองวัดอันที่สองบาขึ้นอันที่หนึ่งนี่ขึ้นก็มาวัดเบงอันที่สองทำไมอออันที่อันที่หนึ่งซอดตัวทางในตัวที่สองตัวที่ค่อยโยกขึ้นในซอดละ ตัวน้สสต์ยอ้ยอนเดโอตัวน้สสต์ยีทอนมาวัดเบึงอยู่ทางนอกว่บามันสอดแนวใดวัดเบึงสลับเบื้องสลับเบื้องวัดกันยังขึ้นคือเก่า วันนี้มาวัดเบิงมามันยังสอดป่บวสอดละเคมิเตอร์บุกขึ้นเลยวัดอยู่ที่ซีฟินเตอร์ไฟสามร้อยจอดดโอตัวที่มันดีไว้คือเก,าก่าแล้วก็ซีพีหาตัวไม่มาใส่แล้วค่อยกา ไต่หาตัวไม้มาใส่ย่ำห้อยละแต่ว่าหากบระเทศไายไว้ให้เบิงใส่ไว้ย่ำหอ้อยละเดียวตัวไม้ใส่แล้วก็มอดเฟดก็ใส่แล้วเดีอดบิลเล็ตไฟก็ใส่ไว้คือเก่าละอันนี้มอดเฟดส่วนฟิวก็ใส่ตัวไม้ไปย่ำห้อย อันนี้ก็แมนดดโอดที่มันสอดแล้วก็ฟิวที่มันขาดเั่นไปละวันนี้สิมาลองเบรงไฟออกบ่ะเสียบปลั๊กไปละไฟเขียวหงติดแล้วไฟหงไฟเขียวหงติดก็แสดงว่ามีมีไฟเข่าแล้วมดเฟสเห็ดเรียกแล้ววันนี้สิมา,มาวัดไฟเบ่งว่ามันสิได้ไฟเท่าได ได้ชิบสองวนได้ชิบสองวนแหละไฟออกแล้วก็ถือว่ามีไฟออกเขยมห้อยเสียบอ่าพัดลมใส่ว่าพัดลมสิปินบ่พัดลมบุป,ปิ่นมีหอยยอดน้ำมันจนเยิ่มเลย คือมันสีปินอยู่แต่มันกะโบปินแล้วค่อยก็ไปซื้อตัวไม่มาใส่ขนาดทอดกันเป้เลยซื้อตัวไม่มาใส่ปากระเปื่อนทั้งคาบน้ำมันทั้งขี้ฝุ่นก็เลยว่าเสร็จก่อน หลังจากเชียเ์ทีมห้อยกับประกอบทีดตั้งพรวมใส่แล้วก็เสียบปปักแล้วค่อยกันยังสิีได้ไปหาหา,าววนมาแต้ใส่ใส่กันกับมอดเฟยตัวนี้น็อตมันกับว่าเห็นแจ็คแมนว่าเขาแก้ไปไปทีมใส่แล้วกับวจักแล้วค่อยกันหาเอาน้ำห้าน,นี้ล่ละเสียว่า สียมอแปรใส่ให้มันให้มันแต้กับมอดเฟดให้มันได้ระบายคาม้อนดีๆกับโมฮัวเพิ่นเอาของของเก่ามันไปป้าใส่ระรบจักมากับโบมีละส่วนใหญ่เครื่องเทียมอห้านคอยกับเมนเครื่องที่ว่าเพิ่นมากงมาแล้วแหละเครื่องที่ว่าเพิ่นบริเวมากงมาในี่อนหน่อยอยังว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันถึกมากงมาเรียบร้อย แล้วคอยก็จะต้องได้มานัดแปลงแก้ไขยูเนี่ยนนี้ตลอดเวลาจากงาน้นสอมแปลงอิเล็กทรอนิส์กลายเป็นงานดีไวเห็นว่าข้านำมือจับในีมือบาดได้นี่ได้มันก็แข่งพอสมควรอยู่เจาะหูให้มันหล่มหัวน็อดัดแปลง แล้วก็ไปวางใส่ถ้าหากว่าบุบเหตุแบบนี้ป้าไปยังซี่เลยบุดลก็ต้องกลับมาเพราะว่ามันห้อนมันห้อนและมดเเฟียดมันก็ต้องสัดเพราะว่ามันมันระบายความห้อนได้บุดีก็ต้องได้หาแผ่นเหล็กมามาหนีบแต่ให้มันกลับให้มันติดกับโอตัวน้สั้นโพดใส่บ่ได้ไปหาหนอดใหม่มาใส่ก่อน เอาตัวไม่มาใส่หนอตยาวกว่าเก่าหลังจากหั่นเยยบห้อยใส่แผ่นระบายความห้อนไปไปเยบห้อยวันนี้กระสีมาลองเบิงมาพะลมปิ่นบ่เบิงมาสิ่เปลี่ยนยังใด เสียป๊กเสียปักดอกดอก LED หุ่งแล้วแต่ว่าพัดลมบวปิน่นพัดลมยังบวปิ่นนี่คือเก่ามันเป็นยังไงนี่ถอดสายมาเบ่งเอาาดูเก่ามาเทียบโอเป็นน้ำใส่ไฟบุธืกกัน ก็สีง่ายจำมันให้คัวมันมาตรงกันแบบแบบคือของเก่ามันมันก็ค่อนข้างจะแข็งแน่ง่ายสลับเบื้องห่าสายสีแดงมาเบื้องดำมาเบื้องดำมาเบื้องแดง เสียบเบืง้งมาจว่ามันสีเปลี่ยนบบนันนี้ถือเบื้องละเสียบป,ปลักปินแล้วพัดลมปลินแล้วนองมือเบรกเบืง้งโอแหงเกือบไปอยู่อยู่ละไฟเขียวกระติดละ ไปบอกสถานะกะเท่านี้เดือท่านผสมมันลแล้วละวันนี้กระสีประกอบทรงพันละก็มาต่อหน่อยหนึ่งทันผสมเมื่อกี้นี้ลืมต่อดอกไฟลองให้เบิง่งมีแต่วาดไฟได้1 2โวลต์แล้วก็แล้วบุห่ามันหงบุงหงดอกไฟน่ยกะเอาหัวเทียนดอกไฟรดจัก สิบสองโวลต์มาต่อเบ่งองเอเสียบปักอ่าหงละก็ถือว่าไฟสิบสองโวลต์ออก